นี่ก่อนครับ นี่มารับเบรกเลย มาทางนี้เลยเข้ามารับเบรกก่อนเลยลูก
นี่แต่เหรียญพันนี่อ่ะ อันนี้เหรียญพันน้ำข้าวโพดก็อร่อยนะคะ
นั่งได้เลยครับนั่งได้ทุกที่เลยนะครับนั่งได้เลยครับ ตามอัธยาศัยครับนั่งได้ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับพี่น้องมาจากเทศบาล
นะครับนั่งรอทุกบัสนะครับนั่งรอทุกบัส บัสหนึ่งบัสสองนั่งรอเข้าห้องอย่างเดียว ส่วนบัสสามบัสสี่เดี๋ยวไปแปลงผัก นะครับส่วนบัสห้านะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูกลุ่มอาชีพ
เขียวใบใหญ่ ได้แล้วลองนะคะใบกระท่อมนะคะ เชิญเลยค่ะใบกระท่อมค่ะ เป็นสมุนไพรดีนะคะ แก้ท้องอืดระบายท้องดีค่ะ
เก็บที่
เดี๋ยวเราจะพาไปเรียนเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นะครับ ผักอะไรที่อะไรที่มันกินได้เนี่ยนะครับมันอยู่ในกลุ่มป่าอย่างที่หนึ่ง อันนี้ก็ป่าอย่างที่หนึ่ง อันนี้ก็ป่าอย่างที่หนึ่ง อันนี้วอเตอร์เกต อันนี้อันนี้ลูกเนียงก็ป่าอย่างที่หนึ่ง
ตอนนี้ก็มีนะครับ เขาอยู่ฝั่งป่าเขาเราอยู่ฝั่งทะเล แต่ว่าเราตะวันออกด้วยกันนะครับมีวิธีไกล่เกลี่ยกัน แล้วก็วันนี้ระเบียงเศรษฐกิจเขาก็ไปเติมปราจีนบุรี มารวมกับเราไปแล้วครับ สมัยก่อนเขามีระยองแปดริ้ว แล้วก็ชลบุรีสามจังหวัดที่เป็นระเบียงเศรษฐกิจที่เรียกว่าอีหลังจากที่ทำเกษตรอินทรีย์ได้ระดับหนึ่งแล้วจึงชวนกันทำเรื่องการแปรรูปผลผลิต อะไรก็ตามที่ราคาถูกก็แปรรูปซะ พอแปรรูปได้แล้วต่อมาก็ทำระบบการตลาดครับ ซื้อซื้อขายขายกันเดี๋ยวนี้ก็ขายไปในอากาศทุกวันแล้วครับ
นะครับก็ขอให้การต้อนรับนะครับสำหรับ การเดินมาของพี่น้อง นะครับจากเทศบาลตำบลนาปรือ นะครับจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้ นะครับก็ได้ให้เกียรตินะครับมาศึกษาดูงานในการบริหารจัดการขยะ นะครับพวกเรานะครับชาวเทศบาลตำบลสุนทรภู่ นะครับพี่น้อง หมู่ที่หกชุมชนในชาตินะครับก็ขอให้การต้อนรับ พี่น้องทุกท่านนะครับด้วยความเคารพนะครับวันนี้ก็มี ท่านผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มองค์กรของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับคณะกรรมการชุมชน ร่วมด้วยนะครับชมรม รักสุขภาพนะครับที่เห็นแต่งชุดสีม่วงสวยๆนี้ นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ หนึ่งชุดการแสดงนะครับขอบคุณเสียงปรบมือ เพราะฉะนั้นอายุมากที่สุดนะอายุมากที่สุดนะครับ โอเคครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนิดหนึ่งนะ
วันนี้เทศบาลตำบลสุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองต้องขอต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลนาปรือ
ดีใจนะครับ ที่ได้มารู้จัก เทศบาลตำบลสุนทรภู่ รวมทั้งท่านปลัดหมูนะครับท่านก็นำเรียนเราไปแล้วว่าท่านเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี นะครับแต่ว่า ท่านก็คนปราจีน นะครับท่านก็รู้คนใหญ่คนโตในเขตของปราจีนเรา นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ตามที่ทางท่านผู้ใหญ่หรือท่านกองหมูได้นำเรียนว่าเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้นะครับให้กับเทศบาล ส่วนของนาปรือของเรานะครับ รายได้ก็ต่างกันนะครับรายได้ก็ต่างกันมาก นะครับเราถือว่าที่ทางท่านวิทยากรได้นำเรียนว่าเทศบาลบ้านนาปรือนะครับเรามาแบบใหญ่แต่จริงๆแล้วนะครับพื้นที่เราไม่ใหญ่ นะครับเป็นพื้นที่เล็กเทศบาลตำบลขนาดกลาง ในเขตอำเภอเมืองก็มีอยู่สองที่นะครับมีเทศบาลตำบลบ้านนาปรือเทศบาลตำบลโคกมะกอก นะครับในส่วนตรงนี้ก็รายได้เราก็น้อยน้อยนิดนะครับนะครับในนามของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านนาปรือทั้งสมาชิกทั้งข้าราชการและพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลที่มาในวันนี้ประมาณเกือบสองร้อยห้าสิบคน นะครับก็เราก็ขอ ตบมือนะครับขอบคุณทางท่านปลัดหมูและก็ทางผู้ใหญ่และทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านปลัดหมูแล้วก็ทางผู้ใหญ่และทีมงานทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับจากทีมงานของเทศบาลตำบลบ้านนาปรือนะครับขอบคุณมากครับ
เยอะเลยครับเอาไว้เนี่ยโครงการได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับอ่าสักหน่อยนี่ครับสวยเลย ส่วนใครที่นะครับแม่ภาพนี้สวยงามนะครับมงกันตรึม อ่ามองกล้องของเทศบาล ครับ
เทศบาลตำบลทับมา มีตำนานเล่าขานกันว่า เมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน จะมีถ้ำลับแลปรากฏขึ้นมาให้เห็นในตอนค่ำ
บัณฑิตแดงศิริ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านนาปรือ ท่านที่สอง นางสาวสมจิตบุญชด รองนายกเทศบาลตำบลบ้านนาปรือ ท่านที่สาม นางสุกันกุลคุณสุข เลขานุการนายกเทศมนตรี และท่านที่สี่ นายบรรทูลวงพล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และดิฉัน นางสาวสุนิสาแดงศิริ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ค่ะ
เทศบาลตำบลทับมาและหมู่บ้านสะพานหินยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เรียนท่านนายกท่านคณะผู้บริหารท่าน ประธานสภาท่านสมาชิกสภา
ครับทางเจ้าหน้าที่นะครับทุกๆท่าน แล้วก็ทีมงานของ กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับของเทศบาลตำบล ทับมา
ต้องขึ้นเก้าอี้หรือเปล่าสาว ใช่เหมือนเหมือนขุดโพรงให้มันแบบ ให้น้ำลงเร็วขึ้น
ถ้าเรามีที่เราก็ขุดขุดหลุมประมาณ
มันจะมีน้ำความชื้นข้างในอ่ะไล่ออกไม่หมด เพราะว่าตัวพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะมันมันเล็กอะค่ะ เหมือนกำลังมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันจะชื้น
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นไอขึ้น
ใช่ค่ะ เขาเขาจะอบแบบช่วงแดดแต่แต่ว่ามันจะลดเวลา
ความร้อนขึ้น แต่เข้าระบายลงล่างได้ เนี่ยข้างล่างมีช่อง ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เพื่อถ่ายรูปคักๆไว้ ถ่ายถ่ายถ่ายนู่นไม่ได้ถ่ายผม ผู้ใหญ่
มันเป็นแบบมาอยู่แล้วจ้ะ
นะคะ ช่วยได้ในกรณีที่ฝนแล้งหรือว่าน้ำท่วมเขาจะทำแถวชายคาอย่างเงี้ย น้ำว่าไปเออไปไป นำขยะรีไซเคิลก็จะเป็น
กดไลค์หน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ